สวัสดีครับผมนาย Techhangout ข้างหลังผมคือ FERRARI สองเก้าหก GTB ม้าพันธุ์ใหม่เครื่องยนต์ สามพัน V6 พร้อมขุมพลัง Plug-in Hybrid กับค่าตัว ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าฝนมันตกหนักนะครับ เราต้องเลยย้ายมาตรงนี้แล้วก็อาจจะมีเสียงฝนเข้ามาบ้างต้องขออภัยไว้ก่อนเลย เป็นคลิปที่แบบว่าเร่งด่วนแล้วก็ค่อนข้างเรียวจริงๆ ในคันนี้นะครับ FERRARI สองเก้าหก GTB เป็นรหัสใหม่ตัวใหม่ม้าพันธุ์ใหม่ ซึ่งไม่ได้มาแทนรุ่นก่อนหน้าหรือว่ารุ่นอะไรเลยนะครับ เป็นพันธุ์ใหม่จริงๆมาพร้อมเครื่องยนต์ V6 Plug-in Hybrid สามพัน ตัวแรกของทางค่าย Ferrari และเป็น Plug-in Hybrid ตัวที่ สอง ต่อจาก เอฟ เอส เก้าสิบ Stradale ด้วย ต้องบอกเลยครับว่าตัว สองเก้าหก เนี่ยเลขมันมาจากเครื่องยนต์ สองพันเก้า นะครับ แล้วก็ตัว หก คือ หก สูบนะครับ ผมก็เป็นชื่อรุ่น สองเก้าหก GTB ของเขาเอง ส่วนในเรื่องของการออกแบบการดีไซน์ แล้วก็ราคาคันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท รุ่นเริ่มต้น คือไม่ไม่ใช่เป็นตัวพิเศษนะ แต่ที่เราเห็นที่เราขับเนี่ยคือตัว Assetto Fiorano ก็คือเป็นรุ่นพิเศษเบาขึ้นคาร์บอนเยอะขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ราคาก็จะแตกต่างหรือว่าสูงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ พระเอกของเขาเลยเป็นเครื่องยนต์ V6 ครั้งแรกของ Ferrari ที่ใส่เข้ามาในตัวแบรนด์ Ferrari นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สามพัน V6 พ่วงด้วยกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ให้พลังงานประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า ทำให้เมื่อรวมกันแล้วทั้งหมดประมาณ แปดร้อยสามสิบ แรงม้า และก็แรงบิดสูงถึง เจ็ดร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อยทำได้ สองจุดเก้า วิถือว่าโหดมากนะ แล้วก็เครื่อง V6 เนี้ยเป็นเครื่องที่ทำออกแบบพิเศษ ทำมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาทำให้เครื่องเล็กลง แล้วก็วางได้ต่ำลงมากกว่าเดิมด้วย ถือว่าขุมพลังเนี้ยไม่ธรรมดานะครับ และก็แน่นอนครับเรามาดูที่หลังคาหรือว่าส่วนด้านหลังตรงนี้กันก่อน เราจะเห็นว่าการออกแบบเนี้ยเราไม่ค่อยคุ้นตาในตัว Ferrari เท่าไหร่ แต่จะมีแอบแอบคล้ายๆกับรุ่นในตำนานหลากหลายรุ่นของทาง Ferrari นะครับ การที่กระจกด้านหลังเนี่ยไม่ได้ต่อเนื่องมายาวแบบนี้ มีช่องเว้าเข้าไป แต่เขาเน้นในเรื่องของหลัก Aerodynamic ที่มันดีขึ้นทำให้เราเป็นเหมือนกระจกเสมือนขึ้นมานะครับ ให้อากาศเนี่ยไหลเวียนได้ดีเช่นเดิม แม้จะเป็นการออกแบบแบบเว้าแบบนี้เข้าไปก็ตามนะครับ ซึ่งจุดนี้เป็นช่องรีดอากาศจริงๆทั้งหมดเลย นี่แล้วก็ห้องเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นชิ้นส่วนคาร์บอนไฟเบอร์ด้วย ซึ่งเป็นชุดแต่งของตัว Assetto Fiorano ของเขานั่นเอง และก็ในด้านหลังนะครับ เป็นการออกแบบใหม่ด้วยนะ นี่ เส้นสายตรงนี้ถือว่าสวยมีโลโก้ Ferrari ข้างบน และก็พระเอกของเขาคือตัวสปอยเลอร์ที่เป็น Active นะครับทำให้ตรงนี้เวลาเราเร่งความเร็วสูงหรือว่าเบรกเนี่ยมันจะเป็นการกดด้านหลังให้ต่ำหรือว่า downforce ให้มันเยอะขึ้นด้วยนะครับมันจะขึ้นมาแบบตั้งชันเลยนะซึ่งช่วยในเรื่องของแรงกดด้านหลังได้ดีมาก แล้วก็ช่วยเบรกได้ด้วย ซึ่งจุดนี้รุ่นก่อนๆไม่ค่อยเห็นนะหรือว่าค่ายอื่นก็ไม่ค่อยเห็นที่ออกแบบมาให้มันตั้งขึ้นแบบนี้เลยนะซึ่งคันนี้บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ทำได้ดีมาก ส่วนเส้นสายภาพรวมด้านหลังเนี่ยเราจะได้เห็นถึงความเป็นยุคใหม่ของทาง Ferrari แล้วไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายที่เป็นมีความเรียวยาวมากขึ้นจากรุ่นก่อนๆที่เป็นเหมือนแบบวงกลมเนาะแล้วก็เปลี่ยนเป็นของ เอส เอฟ ที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมนิดๆอันนี้แอบเป็นกลิ่นคล้ายกับตัวโรม่าผสมกับรุ่นใหม่ถือว่าสวยนะครับเนี่ยผมว่าโอเคนะดีไซน์ดูดีมากแล้วก็การเล่นสีเหลืองเนี่ยเป็นชุดแต่งพิเศษเท่านั้นที่ต้องเพิ่มเงินเพิ่มตังค์นะครับซึ่งรุ่นปกติไม่สามารถทำได้ต้องถือว่าเป็นความโดดเด่นในการเล่น two-tone เลยแล้วก็เราเห็นด้านหลังเนี่ยมีการออกแบบที่เป็นชิ้นส่วนคาร์บอนทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น diffuser จริงๆเซ็นเซอร์ด้านหลังอ่ะยังมีมาให้ด้วยนะเนี่ยถือว่าเป็นชิ้นส่วนคาร์บอนเยอะมากซึ่งทำให้น้ำหนักตัว dry weight ของเขาอะเป็นมา พันสี่ร้อย เท่านั้นเองคือหนักพอๆกับพวก Honda Jazz เลยนะแต่อยู่ในระดับรถ SUPERCAR V6 ขุมพลัง Plug-in Hybrid แล้วก็ตัว Assetto Fiorano เนี่ยเบาลงมากถึง สิบ กิโลกรัมด้วยนะครับประมาณนั้นถือว่าทำให้น้ำหนักตัวรถเนี่ยเบามากขึ้นแล้วก็พวกช่องระบายอากาศพวกนี้นะครับเราเห็นว่าเป็นช่องจริงทั้งหมด แล้วก็ตรงนี้คือท่อไอเสียนะครับซึ่งหลายคนจะสงสัยว่าเขาทำไมถึงยกสูงขนาดนี้เพราะว่าเขาอยากให้การรีดอากาศเนี่ยประสิทธิภาพดีที่สุดไม่มีท่อเสียมาบังทำให้ต้องยกท่อเสียขึ้นมาแล้วก็ข้างล่างเนี่ยคือการจัดการอากาศทั้งหมดเลยเป็น diffuser ที่ใช้งานได้จริงไม่เหมือนกับพวกรถที่แบบเอาไปใส่เองนะอันนี้คือเน้นหลักอากาศพลศาสตร์ล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าแม้จะเป็น SUPERCAR ในระดับ ยี่สิบ ล้านแบบเน้นขับเร็วนะครับแต่เขายังมีกล้องหลังมาติ่งตรงนี้ให้ด้วยนะเอ้ยโอเคไว้ในการใช้งาน daily use ได้เพราะว่าคันนี้เหมือนเขาตั้งเป้าหมายไว้ว่าให้คนขับทั่วไปได้แต่สัมผัสความแรงระดับรถแรงๆได้เลยนะครับและแน่นอนนะครับคันนี้เป็นรุ่นพิเศษคืออย่างที่บอกไปเป็น Assetto Fiorano ทำให้เราจะได้ออปชันที่สามารถเลือกลายคาดแบบนี้ได้ที่เราคุ้นตากันในตัว เอส เอฟ เก้าสิบ ด้วยเช่นเดียวกันเป็นลายพิเศษนะครับตัดสี two-tone ด้วยบอกเลยว่าดูดีมากนะแล้วก็เส้นสายภาพรวมของตัวรถเนี่ยคือเป็นยุคใหม่จริงๆไม่ว่าจะเป็นความโค้งมนหรือแม้จะเป็นการออกแบบชุดไฟหน้าหรือว่ากันชนด้านล่างนี่อยากให้ดูตรงนี้นิดนึงส่วนกันชนล่างเนี่ยครับเขามีการออกแบบที่เป็นช่องดักอากาศจริงๆทั้งหมดเลยแล้วก็สเกิร์ตคาร์บอนต่างๆคือจัดเต็มนะครับในชุดแต่งอันนี้แล้วก็พระเอกของเขาคือตรงนี้นี่ Ferrari ทำเรื่องของ เอฟ วัน หรือว่า Formula วัน ได้เก่งมากนะแล้วเขาเอาการออกแบบที่เป็นการรีดอากาศในด้านหน้า ใส่เข้ามาให้ในตรงนี้ด้วย อันนี้อยากให้ดูจริงๆ คือมันดูดีอ่ะ แล้วก็เป็นการกดอากาศให้ตัวด้านหน้ารถเนี่ยต่ำมากที่สุด คือ downforce เยอะขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเราไม่เคยเห็นในรุ่นอื่นๆเลยนะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ใส่เข้ามาในรถที่เป็น commercial ด้วย จุดนี้คือดึงเอกลักษณ์ของ Ferrari ของ เอฟ วัน มาได้ดีมากเลย แล้วก็ไฟหน้านะครับเขาดึงเอกลักษณ์ไฟหน้าคล้ายๆกับ teardrop หรือว่าหยดน้ำเข้ามาด้วยจากรุ่นคลาสสิกนะ เนี่ยเห็นความลื่นไหลของตัวไฟหน้าค่อนข้างสวยนะครับ ไฟหน้ามีระบบหลบหลีกอะไรคือจัดเต็มมาก เป็นแบบคล้ายๆกับ Matrix นะครับ ก็เป็นระบบของทาง Ferrari เขามีไฟ corner อะไรมาครบ แล้วก็ daytime running light ที่เป็นแบบติ่งขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งไม่ใช่แค่ติ่งธรรมดาครับ ไฟหน้า daytime running light ตรงนี้เป็นติ่งที่มีช่องรีดอากาศ เพื่อเอาอากาศเนี่ยเข้าไประบายระบบเบรกตัวล้อหน้านะครับ ซึ่งช่องนี้ใช้งานได้จริงทั้งหมด บอกเลยว่าการคิดค้นการออกแบบตรงนี้ถือว่าดูดีดูลื่นไหลเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็แตกต่างกับ Ferrari รุ่นใหม่ๆ หลากหลายรุ่นพอสมควรนะครับ ซึ่งจุดนี้ Ferrari พยายามคิดออกแบบให้แต่รุ่นมันแตกต่างกัน อันนี้ผมว่ามันค่อนข้างดีเลย ตัวล้อนะครับมาในขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ เป็น ห้า ก้านลายคลาสสิกของทาง Ferrari แต่ต้องบอกก่อนว่าสภาพล้อหรือว่าตัวลายล้อเนี่ยจะเป็นล้อสับการตรง track เท่านั้น คือเขาจะเปลี่ยนเพื่อในการทดสอบหรือว่าให้เราทดสอบเท่านั้นนะครับ จะไม่ใช่ตัวขายจริงแบบนี้ สภาพล้อสภาพเบรกพวกนี้อาจจะเป็นเน้นใช้งานพอสมควร เบรกคาร์บอนเซรามิก แล้วก็ตัวเบรกสีเหลืองสวยงามมากนะครับ ซึ่งก็เป็นออปชั่นเสริมอยู่แล้วนะครับ พวกการเล่นสีสันพวกนี้ แล้วก็เมื่อมองขึ้นมานี่ความโค้งเว้าของซุ้มล้อนี่คือดูดีมากนะ คล้ายกับรถคลาสสิก แล้วก็แบต Ferrari ข้างๆเนี่ยเป็นการเพิ่มตังค์เช่นเดิมนะครับ คือเดิมๆเขาไม่มีมาให้นะ แล้วก็เราอยากให้ดูนะครับ เส้นสายกระจกมองข้างเนี่ยดูดีมากนะครับ แล้วก็การโค้งเว้าของตัวรถเส้นสายคือ clean มากขึ้น จะไม่ได้เป็นเส้นสายที่คมอะไรมาก แต่เน้นเป็นความมัดกล้ามนะฮะที่เสริมเข้ามาด้วย แล้วก็เสา A เนี่ยเขาพยายามออกแบบให้มีความโค้งคล้ายๆกับตัว cockpit เครื่องบิน หรือว่าถ้าเรามองไปในรุ่นก่อนๆคือตระกูล สองห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งตัวนั้นนะกระจกก็มีความโค้งอยู่ในระดับหนึ่ง แต่นี้ก็คือพยายามทำให้โค้งมากขึ้นด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำให้เสา A เนี่ยคล้ายกับการกลืนไปเลยเป็นทั้งชิ้นเลยนะครับ จุดนี้ผมบอกว่าออกแบบได้ดีนะ ดูแตกต่างกับ Ferrari รุ่นก่อน ซึ่งปกติเราจะเห็นเสา A ที่เป็นการเล่นสีเดียวกับตัวรถ หรือว่ามีความชันมากกว่านี้ ซึ่งจุดนี้ผมว่าสวย แล้วก็มือเปิดประตูนะครับ ยังคงเป็นเอกลักษณ์คือรุ่นใหม่ๆแล้วเราจะเห็นความเรียบเนียนนะครับ แล้วก็การกดเข้าไปเป็นสวิตช์ไฟฟ้าทั้งหมดเลย ประตูก็จะเด้งขึ้นมา กระจกแบบ frameless เช่นเดิมนะครับ ตามสไตล์ SUPERCAR แล้วก็แน่นอนว่าช่องดักอากาศต่างๆ เป็นช่องจริงทั้งหมดในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ รวมถึงการออกแบบโค้งเว้าเนี่ย ข้างล่างก็จะมีสเกิร์ตที่มีความเว้าเยอะมากเป็นชิ้นส่วนคาร์บอนทั้งหมดเลย ซึ่งจุดนี้ผมว่าดีไซน์ทำให้รถมันดูบางเบามากขึ้นด้วย แล้วก็ด้วยคันนี้เป็นขุมพลัง Plug-in Hybrid นะครับทำให้มีที่ชาร์จเป็นรุ่นที่ สอง อย่างที่บอกไป เป็นที่ชาร์จแบบ Type ทู เช่นเดิมนะครับ เป็นมาตรฐานนะครับ สามารถเสียบปลั๊กเข้าไปชาร์จไฟได้ ซึ่งตัวแบตนี้ก็ประมาณ เจ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับผมก็ไม่ได้ใหญ่มาก เน้นในเรื่องของการใช้งานที่เพิ่มความแรงมากกว่า ไม่ได้เน้นประหยัดทำให้พละกำลังของมันเนี่ยเร็วแรงมากขึ้น ซึ่งเป็นข้อดีของขุมพลังไฟฟ้าที่ยุคสมัยนี้เริ่มเปลี่ยนผ่านเข้ามาแล้ว เมื่อขึ้นมานั่งภายในแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าความรู้สึกแบบสุดยอดอ่ะมันมี ดี เอ็น เอ ของยุคใหม่ของทาง Ferrari ผสมกับยุคเก่าๆบ้างพอสมควรนะครับ อย่างแรกเลยคือมุมมองคนขับเนี่ยตามสไตล์รถยนต์ SUPERCAR เลย มีความเตี้ยขึ้นลงอาจจะยากนิดนึงนะครับ ส่วนเรื่องของตัวเบาะเองนะฮะเบาะอันนี้เป็นออปชันที่ต้องเพิ่มตังค์นะครับเป็นเบาะคาร์บอนรุ่นท็อปสุดเลย เกรดแข่งเลยนะครับเนี่ยคาร์บอนทั้งชิ้นซึ่งเบาะธรรมดาจะเป็นเบาะหนังทรงอีกแบบหนึ่งเลย แล้วเข็มขัดเป็นรัดแบบสี่ทิศทางนะครับนี่ดูดีมากนะ อันนี้คือเบาะเท่มากจริงๆ แต่การขึ้นลงเนี่ยต้องระวังปีกเบาะนิดนึงละกัน ส่วนเรื่องของพวงมาลัย cockpit เนี่ยคือ Ferrari เองเขาพยายามทำให้ทุกอย่างคืออยู่บนมือของเราทั้งหมด ในการควบคุมหรือว่าในการหน้าตาการมองเรือนไมล์ รู้สึกว่ามีความคล้ายกับตัว เอส เอฟ เก้าสิบ เยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยที่เป็นระบบสัมผัส เปิดไฟเลี้ยวซ้ายขวาตรงนี้ ปุ่มสตาร์ทเป็นระบบสัมผัสทั้งหมด หรือว่าการเปลี่ยนโหมดการเปิดปิดไฟ เปิดปิดใบปัดน้ำฝนเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดเลย ซึ่งจุดนี้ผมมองว่าเป็นการพัฒนาที่ดีนะ เอาปุ่มสัมผัสเข้ามาใช้งานได้จริง แล้วก็ใช้งานได้ง่ายด้วย การออกแบบช่องแอร์นะครับ บอกเลยว่าดูดีนะ เนี่ย เฮ้ย ดูเท่มากนะครับผมในการใช้งานจริงๆ แล้วก็ดีไซน์สวย มีการเขียนรุ่น สองเก้าหก GTB เข้ามาให้ แล้วก็จอพิเศษอันนี้เป็นออปชันที่ต้องเพิ่มตังค์นะสำหรับคนที่นั่งดูสถานะตัวรถ ปรับเปลี่ยนเพลงต่างๆ กดตรงนี้ได้ทั้งหมดเลย ซึ่งเป็นจอที่ดูดี แล้วก็เป็นออปชันเสริมสำหรับคนที่ตังค์เหลือแล้วกัน แล้วก็เมื่อมองมาตรงคอนโซลกลางนะครับ อาจจะไม่กลางเท่าไหร่เพราะทุกอย่างหันเข้ากับคนขับหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการควบคุมระบบความร้อนแอร์ต่างๆ อุณหภูมิแอร์นะครับ ปรับพัดลม ช่องแอร์ตรงนี้ หรือว่าตัวหน้าจอเรือนไมล์เนี่ย เป็นรถที่เน้นคนขับล้วนๆเลยนะครับ แน่นอนนะครับว่าแม้จะเป็น SUPERCAR ก็ตามแต่คอนโซลกลางเนี่ยมียังมีที่วางแก้วน้ำมาให้อยู่นะ อยู่ตรงนี้ที่วางแก้วน้ำที่วางของเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ตัวเกียร์ บอกเลยว่าเป็นเกียร์ที่เอาความคลาสสิกรุ่นเก่าๆมาผสมกับเกียร์ไฟฟ้า ในการปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่แค่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเท่านั้น เข้าเกียร์ถอยตรงนี้ สวิตช์กระจกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่วางกุญแจรถ ซึ่งเป็นตัวเดียวกับโลโก้หน้ารถก็ใส่เข้ามาให้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นชิ้นส่วนคาร์บอนทั้งหมด ซึ่งชุดแต่ง Assetto Fiorano เนี่ยเราจะได้ภายในคาร์บอนทั้งคันเลย ซึ่งเป็นจุดที่แตกต่างกับรุ่นธรรมดา แล้วก็ยังคงมีที่ชาร์จมือถือเป็น Type A มาให้ สอง จุดนะครับ อันนี้ก็พอวางมือถือได้นะ เนี่ยพอวางมือถือได้โอเคกำลังดีแต่อาจจะหยิบยากนิดนึงแล้วกัน และแน่นอนครับสวิตช์ประตูนี้เป็นสวิตช์แบบไฟฟ้านะ แค่กดตรงนี้ประตูก็จะเด้งทำให้เราเปิดปิดง่ายขึ้น รวมถึงการเปิดกระโปรงท้ายที่ชาร์จแบตเติมน้ำมันก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย และอย่างที่บอกไปนะครับพวงมาลัยเป็นคาร์บอนนะ แล้วก็ทุกอย่างเป็นระบบสัมผัส ในการสตาร์ทเครื่องยนต์แค่เราแตะตรงนี้เท่านั้นก็จะเป็นการสตาร์ทและมีบอกนี่ให้การเปลี่ยนเกียร์ต่างๆ คือแบบพวงมาลัยนี่คือ full option มาก แล้วก็การเล่นสี two tone ก็ยังเห็นเข้ามาถึงข้างในตัวรถ แล้วก็ทุกอย่างเป็นระบบสัมผัสหมดเลยนะครับเนี่ยซึ่งจุดนี้ผมว่า Ferrari คือกล้าคิดกล้าแตกต่างกับรุ่นอื่นๆพอสมควรนะ แล้วก็เครื่องนะครับเราเห็นว่าเขาพยายามวางต่ำมากนะครับเนี่ยคือลึกมากจริงๆ เครื่อง V6 ก็ตามนะครับ แต่ขนาดเล็กนะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ตรงส่วนท้ายของตัวรถในบริเวณนี้ ซึ่งเราเห็นเส้นสีสายสีส้มเนี่ยเป็นตัวระบบไฟทั้งหมดนะครับที่เป็น plug-in hybrid แต่เครื่องก็คือแม้จะเป็น V6 ก็ตามแต่วางได้ต่ำและก็เล็กมากนะ เพราะว่าการออกแบบที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเนี่ยทำให้เครื่องมันแบนลงได้เยอะกว่าเดิมด้วย ก็ถือว่าภาพรวมบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ แม้จะเป็นเครื่องยนต์ V6 สามพัน ดูเล็กก็ตาม แต่มีขุมพลัง Plug-in Hybrid เข้ามาช่วยในการขับ track แบบนี้บอกเลยว่าสะใจขับหลังสนุกมาก และในครั้งนี้ต้องขอบคุณทาง Cavallino Motor ด้วยนะครับที่ได้เชิญเรามาทดสอบจัดหนักจัดเต็มในตัว สองเก้าหก GTB ในครั้งนี้นะครับ และครั้งนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดเพราะว่าฝนสภาพอากาศตกหนักมากนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนายขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ